สวัสดีครับทุกคนครับแจ็คกี้นะครับและตอนนี้ อยู่ในช่วง lifestyle ของแจ็คกี้นะครับผม และวันนี้นะครับผมก็ได้ออกมานอกสถานที่ในที่สุดนะครับตั้งแต่ทำคลิปมาสามสิบกว่าคลิปแล้วนะครับ และตอนนี้ผมก็อยู่กับผมเพื่อนของผมนะครับ มาทักทายหน่อย และตอนนี้เรากำลังบินไปที่อเมริกานะครับแต่ก่อนอื่นที่จะบินไปอเมริกานะครับเราต้องไปที่ญี่ปุ่นก่อนเพื่อ transit transit นี่ เรียกว่า transit ที่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยนาริตะสนามบินนะครับผมสามชั่วโมงหลังจากนั้นก็ไปที่เท็กซัสต่อนะครับ flight ประมาณกี่ชั่วโมงนะ สอง บินต่ออีกสิบสองชั่วโมงแล้วก็ transit ที่นู่นอีกสามชั่วโมงแล้วก็ไปถึง oklahoma นะครับผม oklahoma ก็จะเป็นรัฐอยู่ตรงกลางของประเทศสหรัฐอเมริกาเลยนะครับผมก็อืม เดี๋ยวไปเจอกันนะครับผม ขอโทษนะครับถ้าเสียงตอนนี้อาจจะคุณภาพไม่ค่อยดีหน่อยนะครับไม่ได้เอาไมโครโฟนติดไว้ก็ กลัวเสียงติด covid นะครับตอนนี้โอ้โหดูสุวรรณภูมิตอนนี้ร้านปิดเงียบมากเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ โอเคครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่สุวรรณภูมินะครับผมรออีกประมาณชั่วโมงหนึ่งกว่าจะบอร์ดนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะถามผมว่าแจ็คกี้ทำไมต้องบินในช่วงเวลานี้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้นะผมเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยแบบ ยอด covid เนี่ยติดเยอะมากเลยนะครับผมก็เลยอยากหนีกลับไปที่อเมริกานะครับที่ผมคิดว่า ติดน้อยกว่าประเทศไทยนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับก็คือว่าตอนนี้นะครับผม ผมอยู่ปีสามของมหาลัยของผมแล้วนะครับและมันเนี่ยต้อง take พวกแบบ แลบหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับผมเพราะเหตุนี้นะผมก็เลยต้องบินกลับในช่วงเวลานี้ก็คือ Spring Semester ของผมนะครับปีสามก็ใกล้จบแล้วครับก็ต้องไป take พวก lab เพราะว่าผมเรียน Electrical Engineer เนาะก็ต้องทำพวก lab ไฟฟ้าต่อพวกหุ่นยนต์ทำ circuit อะไรนู่นนี่นั่นนะครับก็ต้องกลับตอนนี้นะครับก็รอเครื่องของ Japan Airlines นะครับผมกำลังบินไปที่ญี่ปุ่นนาริตะนะแล้วก็เดี๋ยวบินไปดัลลัสเท็กซัสต่อไป oklahoma นะครับ oklahoma เนี่ยเป็นเมืองอยู่ที่ ตรงกลางของสหรัฐอเมริกานะครับเหมือนที่ผมได้พูดไปไม่ใช่โยโกโฮมาไม่ใช่ญี่ปุ่นนะครับไม่ใช่ แบรนด์อย่างนู้นอย่างนี้นะครับไม่ใช่ฮิโรชิมาด้วยนะครับเป็น oklahoma นะครับก็ที่ สหรัฐอเมริกานั่นเองครับผม ก็ขอโทษนะครับถ้าเสียงคุณภาพครั้งนี้มันไม่ค่อยดีนะครับเพราะผมไม่ได้เสียบไมโครโฟนนะครับแล้วก็ถ้าผมไม่ได้ถ่ายอะไร footage เยอะๆก็เพราะผมกลัว covid ติดกล้องแล้วก็กลัวติดผมด้วยนะครับก็รักษาตัวเองดีก่อนนะครับผมนี่ผมก็ได้ถ่ายบรรยากาศสุวรรณภูมินะครับว่าตอนช่วงล็อกดาวน์เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนที่ประเทศไทยก็รักษาตัวเองกันด้วยนะครับ พอถึงญี่ปุ่นถ้าผมมีเวลาเนี่ยผมก็จะหยิบกล้องมาถ่ายแบบนี้ใหม่นะครับ เจอกันครับ สวัสดีทุกคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบิน นาริตะแล้วนะครับ รอเครื่องบินอยู่อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงจะได้ขึ้นเครื่องต่อไปที่ดัลลัสเท็กซัสนะครับ หลังจากนั้นก็ต้องมาเอากระเป๋าแล้วก็ ก็ต่อไปที่ oklahoma นะครับผม ส่วนตัวนะครับผมกลัว flight นี้มากที่สุดเพราะว่ามีคนนั่งทั้งหมดก็หนึ่งร้อยกว่าคนนะครับ แล้วก็กลัว domestic flight ก็คือ flight ในประเทศของเขานะครับ เพราะว่าต้องมีคนนั่งอีก น่าจะเต็มลำเลยครับผม ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเนาะ คือระหว่างรอนี่บรรยากาศที่นี่ก็เงียบมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของอะตอมก่อนนะครับ ว่าเขารู้สึกไงบ้างตอนนี้นะครับ อะตอมครับรู้สึกไงบ้างครับ
อืม ดีครับล้อเล่นไม่ดี
นอนไม่ค่อยหลับนะครับผมทริปนี้ สงสัยจะไม่ต้องเข้าห้องน้ำทั้งทริปเลยนะครับ flight สิบชั่วโมงกว่าก็ โชคดีนะครับ รอเครื่องบินอยู่ ขอโทษนะครับ พูดเสียงดังไม่ได้เพราะว่านั่งกับคนข้างๆหลายคนอยู่ กลัวไปรบกวนเขานะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีก็ที่เท็กซัสเลยนะครับ โชคดีครับ ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงสิบห้า ตอนเช้านะครับ ที่ดัลลัส เท็กซัส ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว ตั้งแต่ได้นั่งเครื่องบินมา
Face coverings are required at D F W Airport.
นานแสน นานมากครับ ผมตอนนี้รู้สึก crusty มาก
Please ensure you wear a face covering properly while boarding and for the
สกปรก สุดๆอะตอมรู้สึก ไงบ้าง โอเคครับ ตอนนี้ก็นั่งรถ Skyline มาถึงตรง ที่รอเครื่องบินจากดัลลัสไป oklahoma แล้วนะครับ ก็ถ้าพูดตามตรงนะครับผม เมื่อกี้ผมพูดเล่นนะครับว่าที่นี่สะอาด ผมขอบอกว่าที่นี่ พวก ที เอส เอ หรือว่าการตรวจคุมอนามัยของเขาเนี่ยครับไม่สะอาดสู้ประเทศไทยเราไม่ได้นะครับ หรือประเทศญี่ปุ่นที่ผมไป transit มานะครับผม ถ้าพูดจากใจจริง เพราะว่าที่นี่นะครับตอนผ่าน immigration ก็ไม่มีการเช็คพวก document พวก covid document หรือว่า fit to fly พวก document ต่างๆพวกนี้นะครับผม ผมก็เลยคิดว่าที่นี่เนี่ยอาจจะ ดูเหมือนไม่ค่อยสนในเรื่องของ covid แล้วครับ หรือว่าเขาพยายามจะ learn to live with the situation นะครับผม ก็ในที่นี้นะครับเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับผม ยิ่งมาจากประเทศไทยแล้วผมก็ปอดแหกเป็นพิเศษนะครับ ก็ดูจากสภาพ ทุกคนก็แค่ใส่หน้ากากธรรมดา ผมมีหน้ากาก face shield ถุงมืออะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผม ก็คนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ที่ไทยก็โชคดีนะครับ ดูแลตัวเองล้างมือบ่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าออกจากบ้านหัดทำ social distancing ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีก็ที่ oklahoma ซิตี้เลยนะครับ หรือไม่ก็ที่บ้านผมเลยนะครับ เจอกันครับ โอเคครับ ในที่สุดนะครับผมก็ได้มีเวลาว่างๆที่จะมาอยู่ในห้องของผมแบบสงบสุขแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่ทุ่มสิบห้าแล้วนะครับผมอย่างที่เห็นแล้วก็ผมเนี่ยก็ได้จัดห้องเป็นเวลา สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลยนะครับ เพราะว่าของเยอะมากๆ เพราะผมกะจะอยู่ที่นี่นานถึงเวลาปีหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมแล้วก็กลับอีกทีก็ December นะครับ เพื่อนๆอาจจะถามว่าทำไมแจ็คกี้ต้องทำอย่างนี้นะครับ ก็อย่างแรกนะครับผมคิดว่าคนเราเนี่ยถ้าเราจะทำอะไรก็ตามก็ไม่ควรกลัวในสิ่งสิ่งนั้นนะครับผมก็คือผมก็เชื่อว่า covid เนี่ยก็จะมีตลอดไปมีไปเรื่อยๆนะครับแม้แต่ฉีดวัคซีนมันอาจจะ adapt หรือว่าอะไรพวกนี้ได้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าเราเนี่ยก็ไม่ควรกลัวสิ่งนั้นแล้วก็ทำตามฝันของเราให้มากที่สุด และในขณะเดียวกันนะครับ ผมก็คิดว่าเราเนี่ยก็ควรต้องระวังอยู่เสมอนะครับ ว่าเราจับอะไรเนี่ยก็ควรล้างมือดูแลตัวเองไปด้วยพร้อมๆกันนะครับ เพื่อจะให้คนที่อยู่ด้านหลังหรือว่าครอบครัวที่อยู่ทางบ้านประเทศไทยเนี่ยไม่ต้องห่วงเรานะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้อยู่ที่สหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้จัดกระเป๋ากลับเข้าที่เดิมอย่างที่มันควรเป็นนะครับผมก็ถามว่าคิดถึงที่นี่ไหมก็คิดถึงนะครับ แล้วก็คิดถึงที่บ้านที่เมืองไทยเหมือนกัน และผมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ที่ติดตามคลิปแล้วก็การเดินทางของผมมาตลอดตอนนี้เนี่ยอาจจะพูดวนไปวนมาแล้วก็เสียงไม่กระตือรือร้นเหมือนปกติเพราะว่าง่วงมากแล้วนะครับผมเจ็ตแลกนิดนึงครับพยายามฝืนตัวเองให้ตื่นอยู่ตลอดเวลานะครับผมก็มีเท่านี้แหละครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่ติดตามและให้กำลังใจผมมาตลอดตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงจบคลิปนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูนะครับว่าผมเนี่ยมีอะไรมาฝากเพื่อนๆในชีวิตของผมในอเมริกาตั้งหนึ่งปีเลยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมกับช่องของผมที่ Jacky Lam ด้วยนะครับผมก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีในสัปดาห์หน้านะครับผมสวัสดีครับ